แน่เลยเนี่ย
เออ
ไอ้คนใส่ชุดเว้ย
เออ
ตัวใหญ่มาก
โยนแบงค์พันมาอ่ะอาจจะ ถอดหัวออก ลืมตัว
มันจะเดินตาม
นี่มันคนหรือมัน
แต่ก็ต้องยืนตามต่อ
ระวังมือวะ
โอ้โหแม่งทุบกระจกแตกลงนะพี่
ลองเหยียบมันนะเหยียบมันนะเอ้ยโดนตูดแล้ว
ไม่ดูมันเดินตามเหมือนคนเลยอ่ะคนใส่ชุดนี้วะ
ลองลองฟักลองฟักห้าหมื่นวอนดูพี่ อาจจะถอดหัวออกมาลืมตัว
ไม่กลัวมันตกเข้ามาในในช่องนี้เหรอ
ตกไปละไทยหน่อยไทยหน่อย
อะไรอ่ะ
ไทยให้เราไปอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูที่หน้าผมกับหน้าหมีไหนจะรอกัน
เข้าปากเลยไหม
เดี๋ยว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 ให้มันใกล้ๆก่อนเลย เดี๋ยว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 
รัวเลยนุรัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้โห
จังหวะเคลื่อนพอดีเลย
หน้ามืดหน่อยนะ
ได้ไม่เป็นไร
ปั๊บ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 
เพราะมันย้อนแสง